แล้วเราก็กดสามครั้งไปหนึ่งในหนึ่งที กดสามครั้งไปหนึ่งทีเราก็กดอันนี้อีกหนึ่งที ปึ๊บ แล้วมันจะออกเลยมันจะออกเลยออกเลยก็ก็บ้าแล้วทุกคน ออกเลยก็บ้าแล้วอะไรอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาหมุนหมัดแสงบูย่ากันนะคะในคลิปนี้ ก็ในกิจกรรมก็จะมีรางวัลนี่มีหมัดแสงบูย่าตัวนี้เลยนะมีใครว่าสวยบ้างมีใครว่าสวยบ้างพี่คนนึงแหละว่าสวยเลยแบบเท่อะ เนี่ย และต่อมานะคะก็จะเป็นมีดพระบูย่านั่นเองนี่ เวลาถือก็จะแบบนี้เลยนะทุกคนดูดิ เอ้ยว่าไม่ได้นะสวยจัด อ่ะมา ก็สามขั้นด้วยกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ หมุนไปทั้งหมดกี่ไดมอนด์นะคะแต่มีเหมือนมีอ่าถ้าหมุนสิบครั้งแล้วก็ได้เป็นสแตมป์ตัวนี้มาบวกเพิ่มก็จะให้ลดราคาได้นะคะทุกคนไปเรามาหมุนกันดีกว่า เริ่ม เอ้า <laughs> ไม่ได้เลยเลยรอบแรกรอบสองเอ้ยรอบสองได้ ได้โทเค็นมาโทเค็นเพื่อนรักนะคะไปได้โทเค็นมาหนึ่งละ เราต้องได้อีกสองนะคะ ต้องได้อีกสอง สอง สองสิ อันที่สองอ่ะ อันที่สองอ่ะเอ้ยมาอันนี้อะไรโอเคได้แล้วอันที่สองนะคะไปกันต่อ อุ้ยจะถึง สองพัน เพชรแม่ทุกคนว่าพี่ว่าถึงแน่เลยอ่ะ สามพัน แน่เลยดูทรงละ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกอ่ะ เอ้ยมันเกลือไปเอ้ยหรือว่านี่เคล็ดลับเคล็ดลับ <coughs> อันนี้คือเคล็ดลับเลย อันนี้คือเคล็ดลับมา แล้วเราก็กดรับมีดพระตัวนี้ไปก่อน นี่เรากดรับมีดพระตัวนี้ไปก่อนแล้วมันจะทำให้เราได้โทเค็น อ่ามันจะทำให้เราได้โทเค็นแบบ เร็วขึ้น นะ แล้วเราก็กดสามครั้งไปหนึ่งในหนึ่งที กดสามครั้งไปหนึ่งทีเราก็กดอันนี้อีกหนึ่งที ปึ๊บ แล้วมันจะออกเลยมันจะออกเลยออกเลยก็ก็บ้าแล้วทุกคน <laughs> ออกเลยก็บ้าแล้วอะไรอ่ะ เจม พี่อาร์ตหนูรักพี่อาร์ตนะพี่ พี่อาร์ต ปึ๊บจึ๊บเฮ้ยอุ้ยโอ้โหนึกว่าจะออกอันนั้นเลยแต่ก็ยังโชคดีนะทุกคนได้โทเค็น ไปหนึ่งนะคะมา ก็อ่าโอเคอ่า โอเคแลกหมัดไปนะคะทุกคน สองพัน กว่า diamond นะสำหรับ หมัดบูย่านะทุกคนหมัดแสงบูย่านะ โอ้โหสวมใส่เลยดีกว่าเงี้ยไป สองพันกว่านะทุกคน สองพัน กว่าเพชรนะ ไหนมาดูดิ มาดูดิ อาวุธนะคะเข้าไปที่อาวุธนะ <coughs> เข้าไปที่อาวุธนะคะ มา นี่เป็นไง เท่เลยโฉบเฉี่ยวเลยจังหวะเนี้ยดูดูซะก่อน นี่ เฮ้ยก็สำหรับกิจกรรมนี้ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่หมดน้อยกว่าพี่ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าจะมีใครดวงดีแบบเหมือนแบบไปมากกว่าพี่ไหมหรือบางคนจะหมดเยอะกว่าพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน คลิปหน้าพี่จะมาหมุนตู้ไหน หรือหมุนอะไรอีกก็รอชมคลิปหน้าได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ